วิธีทำโมบายฝาชี เราจะนำฝาชี อันนี้ขนาดความกว้างประมาณ 40 เซน นำมาเจาะตรงกลางเจาะให้ทั้งหมดเลยเพื่อเราจะซ้อน2ชั้น นำหัวแร้งนะคะ มาเจาะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ แบบนี้เลยเราก็จะนำเชือกไนล่อนมาผูกข้างบนเพื่อที่จะแขวน แล้วเราก็นำเชือกไนล่อนอันเดียวกันนะคะ มาผูกตรงที่เราเจาะเข้าไว้นะคะ ความยาวเนี่ยวิธีทำให้ความยาวหลั่นกันก็คือมัด ผูกแล้วก็ให้ห่างกันลงมาประมาณ1คืบ แล้วก็นำถ้วยพลาสติกนะที่เราเตรียมเข้าไว้เนี่ยมาผูกกับเชือกที่เรา ผูกเข้าไว้อีกต่อหนึ่งเรียบร้อยแล้วเราจะนำเชือกไนล่อนหรือว่าเชือกผ้าก็ได้ขึ้นไปไว้บนขื่อหลังคาเลยเพื่อความสะดวกในการทำงาน นะแล้วก็ ดึงนะดึงขึ้นไปโดยไม่ได้ใช้รอกนะคะแขวนธรรมดาเลยนะดึงขึ้นไปเพื่อที่เราจะ ทำงานได้ง่ายๆเรียบร้อยแล้วเราก็จะนำ ถ้วยพลาสติกที่เราปลูกผักเข้าไว้หรือจะปลูกดอกไม้ก็ได้นะคะนำมาใส่แล้วก็ดึงขึ้นไปแบบนี้เลยเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาจัดเรียงนะตอนดึงขึ้นไปเราก็เอาเชือกไปมัดไว้ก่อนนะคะ เนี่ยสามารถ ชักขึ้นชักลงได้นะคะเพราะว่า เราจะใส่ถ้วยถึง 21 ถึง 23 ถ้วยนะคะนี่ก็จะมีความหนักสักนิดหนึ่งเนาะเราดึงขึ้นไปเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะมาจัดเรียง แล้วก็ผูกเชือกที่เราไว้หนวดเข้าไว้ให้ต่อกัน เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้แบบนี้เลยนะคะ